สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่หนิง Beloved forpus นะคะ ต่อจากนี้เนี่ยพี่จะลงคลิปอันนี้มีน้องเจ้าน้องเจ้าอย่าซนลูก พี่ก็จะเริ่มทำคลิปที่ดูสีดูเพศนกฟอพัสให้แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆไปชมกันนะคะนะ ก็อาจจะเริ่มจากสีพื้นฐานก่อนเป็น blue ว่าสีมันเป็นยังไง ดูเพศตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไงนะคะ สี green ดูตัวผู้ตัวเมียดูตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเดี๋ยวพี่จะค่อยๆทยอยลงให้ ก็เริ่มจากนกที่บ้านพี่นี่แหละ ว่ามีสีอะไรบ้างดูเพศตรงไหนบ้าง ส่วนอื่นๆเนาะเดี๋ยวพี่จะค่อยๆค่อยๆไปขอพันธมิตรเนาะสีนกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเอามาลงให้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะ โอเคค่ะ อันเนี้ยก็จะเป็น green นะคะ เป็นสี green เป็นสี basic สีพื้นฐานเลยค่ะ ก็จะสังเกตว่าตัวผู้อะค่ะ จะมีคิ้วนะคะ เห็นไหมคะ นะ ตัวผู้มีคิ้วอย่างนี้ค่ะ เนาะ อันนี้แม่เขาถอนขนนะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวเขากำลังจะขึ้นค่ะ นะคะ เนาะ แล้วก็ลักษณะ rump นะ เห็นไหม ลักษณะ rump ของเขาเนี่ย นะ ลักษณะ rump เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มเลยค่ะ เท่าๆกับสีปีกนะ เท่าๆกับสีปีก อันนี้คือตัวผู้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจับน้องกางปีกอะค่ะ กางปีกก็ต้องกางด้วยความระมัดระวังนะ เดี๋ยวพี่กางให้ดูนะคะ นะ อย่างนี้นะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะสีปีกเนี่ยมันก็ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินสดนะ สีน้ำเงินสดนะคะ อันนี้คือตัวผู้ลักษณะของตัวผู้ของสี green ค่ะ นะ ถ้าพี่จับถ่ายใต้ปีกนะ พี่จะเผยอใต้ปีกให้ดูนะ ใต้ปีก นิดนึงนะลูก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าใต้ปีกเขาเป็นสีน้ำเงินเข้มอย่างเงี้ยค่ะ ก็แสดงว่าเป็นตัวผู้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่า basic สีอะค่ะ เราต้องรู้จักนกฟอร์พัสก่อนนะ ว่าเขามีสีน้ำเงินก็คือสี blue หรือสีฟ้านี่แหละค่ะ กับสี green เราเรียกว่า blue normal green normal นะคะ เดี๋ยวพี่เอาตัวเมียมาให้ดูค่ะ ค่ะ คราวนี้มาดูตัวเมียนะ คือตัวเมียต่อให้แม่เขาถอนขนอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เราก็ยังดูออกนะ ให้ขนเขาคลุมเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นลักษณะนิสัยของพ่อกับแม่นะ พี่เคยถามคุณหมอแล้ว ถ้าพ่อแม่มีนิสัยที่ถอนขนลูกเขาก็จะถอนตลอดเลยค่ะ น้องจะสังเกตเห็นว่านะ ทุกคนสังเกตเห็นว่าเขาไม่มีคิ้วเห็นไหม นี่ตัวเมียนะ เป็นสี green ตัวเมียนะ เห็นไหมไม่มีคิ้ว กัดกัดกัดนะ น้องไม่มีคิ้วนะคะ แล้วก็ rump ดู rump เห็นไหมเป็นสีเขียวค่ะ ไม่ได้มีสีน้ำเงินเหมือนเมื่อกี้เลยนะ เห็นไหมเป็นสีเขียว เห็นไหมเนี่ย เขียวเลยเขียวนะ เดี๋ยวพี่กางปีกให้ดู เด็กน้อยกัดนิดนึงนะลูก นี่นะคะ พี่กางปีกให้ดูนะ นี่ อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง นี่ เห็นไหม เห็นไหมไม่มีสีน้ำเงิน ไม่มีสีน้ำเงินนะ นี่คือปีกเขา นะ ก็คือตัวเมียค่ะ แล้วก็ใต้ปีกนะ ใต้ปีกก็ไม่มีสีน้ำเงิน นี่ดูนะคะ ใต้ปีกเห็นไหมคะ ใต้ปีกไม่มีสีน้ำเงินนะ เนี่ยค่ะ เป็น green normal นะคะ เป็น green normal ที่เป็นตัวเมีย นะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูสี blue normal กันบ้างนะคะ blue normal เนี่ยก็คือถ้าเป็นตัวเมียเราก็ดูเหมือนกันเลยค่ะ ดูลักษณะคิ้วนะ ตัวนี้ไม่ดื้อค่ะ นะ ตัวนี้ก็โดนแม่ถอนขนเหมือนกันนะ เป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสี basic เลยนะ ไม่อยากจะเรียกสีพื้นกับสีสูงนะคะ เพราะว่านกฟอร์พัสเนี่ย ทุกตัวเนี่ยน่ารักนะ แล้วก็สีสวยเหมือนกันหมดค่ะ สี basic ก็นำไปสู่สีที่ mutation สวยขึ้นนะคะ ดูตาเขานะ ดูตา คิ้วไม่มีนะ เห็นไหม คิ้วไม่มีคือตัวเมีย ดูล้ำ ดูล้ำ หนู หนูนิดนึงลูก น้องดูล้ำนะ ดูทุกคนดูล้ำนะ เห็นไหม ไม่ได้เข้มนะคะ เป็นสีน้ำเงิน สี blue นะ ไม่ได้เข้มเหมือนตัวผู้นะ มาดูปีก เนี่ยแม่มีกางปีกนิดนึงลูก นะ ปีก ดูปีกตัวเมียนะ นิดนึงนะ พี่จับนิดนึง พี่จับแน่นๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นะ เห็นไหม ไม่มีสีน้ำเงินนะ ไม่มีสีน้ำเงิน ดูใต้ปีก ดูใต้ปีก ลูกขอมาดูใต้ปีกหน่อย นิดเดียวลูก ไม่มีสีน้ำเงิน เห็นไหม เห็นไหม เห็นแล้วเนาะ กัดกัด โอเค นะ อันนี้ก็จะเป็น blue normal นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ตัวผู้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีฟ้าเนาะ ตัวผู้นะ ก็จะเป็นสี blue normal ตัวผู้ค่ะ ดูใต้ปีกนิดนึงนะคะ น้องดุหน่อย ใต้ปีกก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ โอเค แล้วก็มีคิ้วนะ มีคิ้ว ตัวนี้ชื่อโควิด ดุหน่อย <laughs> นะ นี่ก็คือเป็นลักษณะตัวผู้เลยค่ะ นะคะ ล้ำก็จะเข้มๆนะ ล้ำก็จะเข้มๆ นี่ โอเค นะ แค่นี้นะคะ
โอเค หลังจากที่เราเรียนรู้ไปแล้วเนาะสำหรับคลิปของ EP เนี้ยค่ะ ว่าสี green ตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไงนะ ดูลักษณะจากตรงไหนได้บ้างเนาะเวลาที่เราไปซื้อนก หรือไปบอกกล่าวคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็อธิบายกันว่าเฮ้ยนะตัวผู้ตัวเมียสีนี้เป็นอย่างนี้ดูปีกอย่างนี้ดูใต้ปีกอย่างนี้ดูล้ำอย่างนี้นะคะนะทั้งสีน้ำเงิน หรือว่าสี green ก็คือสีเขียวเนาะเป็นสีพื้นฐานของนกแก้วฟอร์พัสนะคะ พี่ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะได้ประโยชน์อีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับช่องพี่พี่หนิง Beloved forpus แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ